อืม มันรักมากเลย ว้ายตัวอะไรลูก ที่หมดตัวอะไร หนาดู แหล่ครับแก พี่หมดโตขึ้นนี่จะหล่อมากเลยนะดูขนตาขนตาพี่หมดงอนมาก ขนตาแบบยาวมากเลยนะ หืม หืม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คู่จูนี่ไปเฮ็ดหน้าเอิกแล้วพี่น้องเออ บอลบิ๊กนี่เราสุดยอดเลยเด้ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่ขึ้นข้อความเลยครับอีกแล้วทำไมไม่ขึ้นเหรอ พี่หมวดป๊าป๊ายืมโทรศัพท์ป๊าป๊าได้ไหม พี่หมวดไปดูกับพี่ภูได้ไหมป๊าป๊าจะอ่านคอมเมนต์นะลูกคอมเมนต์มันไม่ขึ้น ได้ไหมครับ พี่น้องติดข่อยครับข่อยเนี่ยมาสมุด ไม่ให้ใครเอาเลยมาสมุดติดป๊าป๊าโน้ตมากเลยไม่ให้ใครเอาเลย แต่ว่ามาสมุดจะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยถ้าอายุไม่ครบสามขวบแล้วนะพอแล้วนะ ปวดหลังพี่น้องอุ้มลูกแล้วปวดหลัง ป๊าดการไปเที่ยวกับลูกนี่ จากคนที่เป็นชอบนั่งคาเฟ่ชอบดื่มชอบอะไรนี่ ไม่ได้ทำเลย ต้องโฟกัสเด็กหน่อย หมาหน่อย ต้องโฟกัสหมาน้อยนะทุกคน คอมเมนต์ไม่ขึ้นน่ะมันอ่านไม่ได้ พี่หมดไปหาป๊าป๊าหมอไปดูกับป๊าป๊าหมอเครื่องนึงไป ป๊าป๊าหมอเปิดให้หน่อย ให้ป๊าป๊าหมอให้ดูไดโนเสาร์ไปลูกไป ป๊าจะอ่านคอมเมนต์ ได้ไหม ได้ไหมอ่ะไปกับป๊าป๊าหมอเพิ่มมาเครื่องนั้นอยู่กับป๊าป๊าหมอมีเครื่องนึงอยู่ ไปดูไดโนเสาร์กับป๊าป๊าหมอเร็วๆเร็วๆอ่ะดูกับพี่อุ้มไปป๊าป๊าจะอ่านคอมเมนต์ไปถ้าอย่าใช้เครื่องนี้ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ไปดูเครื่องกับพี่อุ้มโอเคไหม ไม่ดูกับพี่อุ้มครับโอเคไหมอ่ะพี่อุ้มเปิดให้ดูหน่อยเร็วป๊าจารย์ป๊าใช้โทรศัพท์ทำงานแป๊บนึง ไปไปดูพี่อุ้มนะ ดูกับพี่อุ้มไปดูกับพี่อุ้ม ไม่เอาโทรศัพท์พี่อุ้มดูก็ได้พี่อุ้มให้ดูอยู่ครับ ไปทำงานแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องมาสมุดติดผมครับนี่ วันนี้นะครับมีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับจากเชียงใหม่แล้วก็กำลังจะเดินทางไปมาเลเซียนะเจอผมอยู่สนามบินพี่น้อง มาพอข่อยมาพอข่อยตอนหนาแหล่ครับข่อยก็เริ่มจากเครื่องเอาลูกไหม ฟิวเอาลูกแหม ฟิวเอาลูกหนาแหล่แหม มาเจอผมก็มาเจอตอนผมหน้าแหล่แหมพี่น้องข่อยก็เงินยุดอก ฉันจะบอกให้เลยนะ ใครที่มีลูกอายุสองขวบสามขวบแล้วพาลูกไปเที่ยวได้นะ ฉันยกนิ้วให้เลยโดยเฉพาะบอสบิ๊กนะ รู้ไหม เราจะไม่ทำอะไรเลยเพราะเราต้องโฟกัสลูกเรา ข่อยบ่ได้อีหยังเลยบ่ได้ช้อปปิ้งไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยโดยเฉพาะ มหาสมุทรติดปะปาโน้ตมาก สวัสดีครับวันนี้ครูจุนนี่นะไปทำหน้าอกนะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะพี่น้อง บอสโนตหมอกรวินและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ support หน้าอกครูจุนนี่นะ พี่น้องข่อยเห็น เอฟ ซี มาบอกว่าบอสโนต โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยเจอบอสโนตพี่กำลังจะกลับเชียงใหม่พี่มาจากญี่ปุ่นเลยว่าพ้นงานขอนแก่นครับ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยข่อยอายอายพี่น้องข่อยนาแลวะครับเคยทั้งเอาลูกทั้งเหงื่อแตกเครื่องอีหยัง แต่แต่ตัวจริงอะเป็นคนตัวเล็กนะ ตัวจริงอะเป็นผู้น้อยผู้ครองตัวจริงอะผู้น้อยผู้ครองพี่น้อง บ่ดังดอกอะคนธรรมดาคือเก่านี่ล่ะคนธรรมดาคือเก่านี่ล่ะคน คนใส่ชีวิตแบบ ชายรักชาย เอาฉันจะเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงเยอะมากเลยนะตอนนี้แฟนเป็นผู้หญิงฉันอ่ะก็อยู่ในเฟซเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ ชอบทักมาขอผ้าป่าขออะไรนะ ความรักอ่ะ ผมก็รักเขานะ ผมก็รักเขานะ รักรักเขามากจนแบบกลัวกลัวไม่กล้ามีอะไรกับไม่ใช่ ไม่กล้าทำอะไรเขาให้เขาแบบอะไรอย่างนี้เลยรักเขามากนะแต่ว่า มันเป็นความรักที่ มันก็เป็น safe zone ของผมอยู่นะ อยู่เขาก็มีความสุขนะ ความรักไม่ได้เลือกเพศจริงๆความรักไม่เลือกเพศเลย ทุกวันนี้กับหมอไม่ได้ต่อยกันยักเทือหลายปีเราไม่ได้ต่อยกันแต่เรายังมีความรักด้วยความหวังดีต่อกัน งงไหม เออทำไมฉันงงกับชีวิตฉันจังเลยวะ ฉันงงจริงๆว่า ฉันไม่ได้อยากมีเพศสัมพันธ์กับแฟนฉัน และไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กับใครเลยฝากบอกไว้ก่อน แต่ว่า เรารักและห่วงใยเขาเราเป็นห่วงกันและกันจังซี่แหม แปลกนะแปลกมากเลย แปลกมากแปลกที่ ที่มันมีความรู้สึกแบบเนี้ยอืม ครูจุนนี่พานมบอบอใช่ครับครูจุนนี่ผ่าหน้าอกนะครับผม แพ็กเกจใครที่กลัวเจ็บนะมีแบบว่าดมยาสลบนะทุกคน ใครที่กลัวเจ็บอยากง่ามด้วยยานเจ็บมีหมดเลยมีหมดเลยนะครับโปรแกรมดมยาสลบนะ โรงพยาบาลเด้ว่ามัน กะโหลกกะลาดู จะเพศไหนก็ไม่ผิดอยู่ที่จิตใจใช่ครับมัน จะพูดยังไงอ่ะ เรามีความเราไม่ได้แบบว่า เธอเป็น มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ อยากมีเพศสัมพันธ์กันแต่มันเป็นความรักแบบว่าเออ เออฉันห่วงใยเธอฉัน อะไรอย่างเงี้ยเป็นความความรู้สึกแบบเนี้ยอืม ว่าแมนเจ้าเถ่าบอสเออ อุ้ยพูดได้ไหมนี่ อ่ะพูดเป็นความรู้แล้วกัน ใครจะดราม่าว่าบอสสิบแปดบวกก็แล้วแต่นะ เชื่อไหมว่า ทุกวันนี้ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลย ไม่ได้อยากช่วยตัวเองไม่ได้อยากดูหนังโป๊ไม่อยากดูทวิสเตอร์ไม่ได้อยากมีเพศสัมพันธ์กับใครเลย งงตัวเองไหม งงตัวเองมากเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มุ่งหาจะเงินไหม คิดแต่ว่าเอ้ยจะทำธุรกิจอะไรแบบไหนยังไงธุรกิจที่ทำอยู่จะเดินในรูปแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย อืม ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ พูดเรื่องอะไร หมอ หมอมาไลฟ์สดด้วยหน่อย มาไลฟ์สดด้วยหน่อยเร็วๆคนดูเจ็ดร้อยแล้วเพิ่งไลฟ์ไม่เมื่อกี้นี่เราก็เห็นงานกันพี่น้องเราก็เห็นงานกันเราจะถามเราเบิงว่าแกเป็นมีความรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า อันนี้จะถามให้ดูเลย เนาะ ว่าเราเป็นเหมือนกันไหมทำไมเฮ้ยทำไมผมรู้สึก เป็นอย่างนี้จริงๆนะเป็นแบบความรู้สึกว่า อยู่ด้วยกันเราไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดูหนังไม่ช่วยตัวเองไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่น้องแต่แต่ว่าห่วงใยเขาอะไรอย่างเงี้ยห่วงใยเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่มีอย่างถามเนี่ยมาถอน จะอีหยังดิ อันไม่ได้เฮ็ดอีหยังเรามีสาระนี่บ่ค่อยอยากรักษาแต่ภาพพจน์ภาพหยังกูศูนย์
คือสิอยากกูมากอยู่ไกล
เอาเธอเป็นคือฉันบ่นี่ถามอีหลี
เป็นคือเรื่อง
ว่ามื้อนึงมื้อนึงนี่บ่ได้บ่ได้คิดแต่เรื่องการไปหาเด็กน้อยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ใดห่วงใส่ใจครอบครัวนี่
ใช่
อุ้ยใช่เป็นนะอุ้ยปอบมึงให้เฝ้าตอบไว้ค่ะ เขาเป็นดาราแล้วมีคนบอกว่าคุณหมอดังใหญ่แล้วทุกวันนี้
ใช่
ดังไฟค่ะไปสิมาดังอย่างคะ
ประเด็นใดบอกมา
ประเด็นว่าเธอน่ะใส่ใจฉันหลาย
ฉันก็อยากใส่ใจเธอมากกว่านี้อยู่เดะ
เธอทำไม่ได้ค่ะ มึงอยู่แต่กับ TikTok มึงค่ะทุกวันนี้ค่ะ มึงอยู่แต่กับ TikTok กับอันเฟซมึงค่ะสมือนี่อ่านข่าวอ่านอย่างนี้ว่าอุ้ยกูจังเบิดล่ะ
ปากคว่ำจ้ะ
อืมอีดาราไง
ไปสิงคโปร์นี่ใครเป็นคน
นี่แต่ฉันเลี้ยงลูกอย่ามาพูด
ใครเป็นคนจองเตียงคู่
เตียงคู่อยู่แล้วแต่ว่า พี่น้องคอยบอกเลยเด้อถ้ามีลูกสองขวบขวบหนึ่งไม่ต้อง ไม่ต้องอยากให้เขาไปเที่ยวหรอกเขามูจังยังหรอกให้เขาใหญ่ก่อนจังให้เขาไปเพราะว่ายังดูบ่ หนึ่งเราไปเที่ยวเราจะไม่ได้เที่ยวเลยนะอันนี้พูดจริงๆจากเป็นคนที่ชอบนั่งร้านกาแฟชอบชอบไม่ได้ทำอะไรเลยปวดหลังอีกต่างหากเพราะอุ้มลูก ฉะนั้นเขาไม่รู้หรอกไม่ต้องให้เขาไป คุณ
ให้ไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
สี่หาหกขวบที่เขาไปพี่น้อง
ก็ ไปไปที่เก่า
ไปก็ต้องมัวได้เอาจากเถื่อเนาะ เอ้ยกูศูนย์
ฉันเอาดูแลลูกฉันดูแลตลอด
มึงไม่ได้เอาค่ะ โอ้ยมึงอย่าพูด นั่งกินของมึงกันนั่งกินคนเดียวเปื่อยๆไม่ได้สนใจผู้ใดผู้ใดไปยังกูไม่สนใจกูสิกินของกูกูสิ
เอาค่ะเธอรับผิดชอบไปแล้วเนาะฉันก็ มั่นใจเนาะว่าเธอดูแลลูกดีเนาะ
ฉันดูแลลูกดีเธอก็จะมาถามว่าเธอเดี๋ยวฉันเอาให้เธอไปกินข้าวไปเธอเป็นนั่นไปนี่ไป
สาธุเด้
เออเธอไปโน่นนี่ไม่ต้องสาธุดอกบอกความจริง
อ
อันนี้คือจะเถียงกันแล้วนี่เริ่มแล้วเคยบอกเลยว่าเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเปิดประเด็นแล้ว
กูหันเสื้อบอกเรื่องดีๆเพราะบอกเรื่องดี
เปิดประเด็นแล้วเธอเป็นคนเปิดประเด็นเด้ฉันว่า ยากอย่าง
หมอนางน้ำกระดาแล้วแล้ว
แมน เอิญกูมากกับมาดากูเอิญกูมาให้
ทำไม
ดาให้คนฟัง
เอาจริงนะทำไมเธอไม่เป็นคนที่แบบว่าทำตัวเองให้เป็นตัวเองให้สบายสบายไม่ต้องแอบสร้างภาพไม่ต้องกลัวคนมองภาพลักษณ์เธอไม่ดีเพราะมึงก็ไม่เคยดีอยู่แล้วในสายตากู
ฉันก็เป็นตัวของฉันเองแบบนี้
ไม่ได้หยุมพี่น้องแต่น่าเป็นคนแบบมักแอบแหมมักแบบว่าภาพลักษณ์ฉันต้องด
แอปคืออะไรจ๊ะแอปทักษะออนเหรีอ แอปคืออย่าง
อีหลี กูว่ามึงต้องไปเส้นอัน มึงมันจะเถียงกูดีแล้วว่ากูขันไปยา อีหลี
เอาเอาจังสี่
บ่บ่เอา
ฉันกับเบื่อคือกันสิเหมือน
อืม
ฉันยกให้โทษไปหมดเลย
ทุกวันนี้มันไม่บอก
ฉัน
ไม่บอกกูอีกแล้วกัน
ฉันยกทรัพย์
กูจะโอนกูจะโอนหุ้นกรวินโฮลดิ้งให้มึงค่ะ
ฉันยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เธอเลย
แล้ว
ฉันขอร้อยล้านฉันจะไปเลยไปแต่ตัวก็ได้ไม่เอาอะไรเลย
ร้อยล้านไปเหลือตัวกูให้มึงสองร้อยกูกลัวมึงอยู่ไม่บอกกูอยากมึงตายก่อนมึงอยากมึงใส่เงินนี่
โอเค
เดี๋ยวฉันจะดูแลลูกเองเธอไปใช้ชีวิตของเธอเลย ฉันดูแลธุรกิจได้หมดเธอเชื่อฉัน
ไม่ฉันขอลูกไปด้วยแค่นั้นพอ
เออเขาไปไหมเรียกมาถามไหมภูผามานี่
กูพาลูก
มานี่ครับเร็วๆเลิกดูก่อนเอาวางโทรศัพท์วางไว้โทรศัพท์วางไว้มานี่
เอาลูกเป็นตัวประกันอยู่แล้ว
โทรศัพท์วางไว้ก่อน ดูเป็นตัวประกันเนี่ย
ภูผาไปอยู่กับป๊าไหมลูก
เอาถ้าป๊าป๊าโน้ตกับป๊าฟังถ้าป๊าป๊าโน้ตกับป๊าหมอ
ไปอยู่ลอนดอนกับป๊าไหม อย่าพูดแบบนี้
แยกบ้านกันอยู่ภูผาจะไปอยู่กับใคร
ไม่รู้
ไปอยู่ลอนดอนไหม ป๊าป๊าไปอยู่ด้วย
แต่แต่ไม่รู้เป็นไหน
ป๊าป๊าโน้ตอยู่เมืองไทย
นั่น
แล้วก็ไปอยู่อังกฤษไงเอาป๊าป๊าก็ไปดูดูแลภูผาไงภูผาก็ไปเรียนหนังสือที่นู่นไง
ครูขาไม่รู้
โอเคเนาะไปอยู่ด้วยกันเนาะ เห็นไหมภูผาโอเคแล้ว
<laughs> โอเคเหรอ
ครูหาไม่รู้ว่าอยู่กับใคร
ก็อยู่กับป๊าหมอนี่แหละป๊าหมอจะ take care ภูผา
อยู่กับใครล่ะ
ไม่รู้ อยู่กับพี่อุ้ม
ลูกรักฉันมาก
<laughs> มึงก็ต้องหูโตอยู่แล้วล่ะโอ้เอ้ยมึงต้อง
ให้ลูกรักฉันจ้ะ
จ้ากูเรียกตัวมึง ไหนว่าจะเรียกมาสัมภาษณ์คุณหมอจะเอาอย่างอื่นแล้วมั้ง
<coughs> เราเอิ่นมาดาซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง
มูเจ้าไปยังฉันพูดอันฉันพูดจากใจนะทำไมทำไมทุกคนชอบมองคนเฉพาะแบบภายนอกไม่ได้มองที่แบบว่านิสัยตัวเป็นๆ
แฟนคลับแฟนคลับฉันน่ะ
เธอไม่มีแฟนคลับค่ะไม่ได้ขับไล่ค่ะ
มีค่ะคนไข้ฉันน่ะเวลาเจอฉันก็บอกว่า เรียกตนคุณหมอเถียงว่าเถียงว่าบอสโนด
เด็กมึงเถียงมึงยุติ
เถียงว่า คุณหมอเถียงว่าท่านเล่าจากเทือ
กระเด็กมึงมาเถียงมึงเนาะ
เถียงให้ท่านเพิ่นในเด้อคน
เด็กมึงมาเถียงมึงเนาะ
คนไข้บอกแบบนี้ตลอด
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ไม่มีเด็กจ้ะ
มึงไปใช้ชีวิตอยู่กับเด็กมึงเลยค่ะ
ไม่มีค่ะ
มึงไม่ต้องมายุ่งกูดูแลลูกเองค่ะ
เป็นศูนย์จ้ะเป็นศูนย์จ้ะ
เอ้ย
ทุกวันนี้
บ่เลิกกับซ้ำเลิกพี่น้องซุมื้อนี้บ่ต่อยจักเทื่อเจ้าเว้า
ไม่มี บ่มีบ่มีเด็กกับบ่มี
กูสิไปดูดไขมันกูสิไปฉีดโบท็อกซ์ไม่หมาตัวใดเบิ่งกูถามแน่
จะไปดูดรถแต่หมอมันโตด
มีอันซิกแพคเสียมึงก็บ่ได้อยากกูคือเก่า
ทำเซ็กซี่ไลน์ไป
เมื่อมึงอยากได้แต่เด็กน้อยสิบแปด สิบเก้าซุมื้อนี้ คันว่าน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกผู้น่ะยิ้มเปยเปยเปยโอนให้เขาทวนทานทวนทาน เป็นในบัดนี้บักอาร์ตมันกับเฮ้ย เบื่อบ่เรื่องบักอาร์ต
ตัวเงินผู้เฒ่าเป็นเป็นเด้อ
เอาเบียร์มึงออกพอดีเนาะ น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกให้บอสโนตเว้าเด้อ
ตัวเงินผู้เฒ่าเป็นเป็น
บักกล้องตัวมึง บักกล้องได้เยอะโอน
น้ำกันแกงแกงนี้แกงนี้ฉันบอกเลยเป็นมิตรแท้
บักกล้อง เธอฉันว่าเธอชอบไอ้กล้องนะ
มิตรมิตรแท้
พี่น้องหมอกรินโลกมาบอกกล้องว่าว่า
บอ
บอเธอมากันมาวันนั้นเบาเป็นเนี่ยตัวเงินเป็น
เออมันตัวตัวเงินเป็น เป่าเงิน
ตัวเงินบอกว่า โอนทำไมวันที่
เอา คิว อาร์ code อยู่ในห้องอีกตั้งหากเด้ โอนโอนโอนมานะ โอ้มาเก่งแถม
บอกกล้องมันตรงอยู่นะ พาไปหาน้ำมันบอ
อืม
โอ้ยอยากต่อยบอกกล้องมันมันเบาตั้งแต่ลงเนาะ เอานี่เมียเขี้ยวคนในเล่าทำไมวะ คือยังเอิญพุทธเฒ่าไปแบบว่าตบซ้ำไหมพี่น้อง
เป็นมิตรแท้นะ
เออ อาร์ตน้องอาร์ตกันหนาละลาเด้เหมือนน้องอาร์ตกับแบบว่าฮะอะไรเหรอกล้องเลยว่าเอาเขี้ยวคนไหนแล้วส่งเงินให้ ยี่เฒ่าหนึ่งโอนให้ทวนทานทวนทานสามพันพี่น้อง โอนเนี่ยเขาแล้วหุ่นเขาไปหา เจ้าก็ไปหาเสื้อกับผู้ใดข้างนอกกูงานเขาเรียกกูศูนย์ ล่ามหาน้องอาร์ตเราเด้ กูศูนย์
วันนี้คุณจุนนี่ไปทำอะไรวันนี้
ทำนมคนดูเยอะมากแต่เขาถามเราวันนี้กูตัวนี้ได้ทำหน้าอกแล้ว
จุนนี่ได้ทำหน้าอก
นางเป็นคนน่ารักนะน้องสาวเลยนะจูเนียร์
ได้ รักนาง
ใช่รักนาง
เอาไปไปสิงคโปร์นี่เอ่อ มีอะไรจะเล่าให้แฟนคลับฟังบ้าง
เอาเอาที่ล่ะ
ไม่มีประเด็นอย่างสิบอกบอ สิแถลงบอ
แถลงเรื่องอย่างวะ แถลงว่าฉันต้องอยู่กับลูกฉันซ้ำนี่แหละ
แต่เธอทำหน้าที่ดูแลลูกได้ดีมากเลยนะอันนี้ฉันขอชม
ฉันเป็นคนใส่ใจเด็กฉันเป็นคนใส่ใจฉันเป็นคนที่โฟกัสถ้าฉันน่ะฉันจะโฟกัสโทรศัพท์ฉันก็ไม่ได้ดูถ้าฉันจะอยู่กับลูกฉันต้องโฟกัสเขาก่อนคือฉันเป็นอย่างนี้
อืม
ลูกก็เลยแบบติดฉัน
อืม ใช่ลูกติดเธอมาก
แล้วเธอล่ะ
หืม
แล้วเธอล่ะ
ฉันก็ทำงานตลอดเวลาแหละแค่เปลี่ยนที่ทำงาน
ก็ไม่ไม่ต้องมาเที่ยวค่ะมึงทำงานอยู่บ้านถ้ามึงจะทำงานมึงไม่ต้องมาอันนี้เรื่องจริงไม่ต้องมาก็ได้
อืม
เดี๋ยวฉันมาเองก็ได้
อาเธอจะไปอันอัสเตอร์เดเฮที่ อะไรนะเนเธอร์แลนด์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เนเธอร์แลนด์กับภูผา
นาง นางมาขอไปเนเธอร์แลนด์แบบขอแบบไม่มีเราไปด้วยนะคือแบบว่าคือสิว่า
มันรำคาญพี่น้อง
คือสิไปอัน
ถลุงเงินค่ะ
คือสิไปอัน เท่าไหร่
ฉันไปกับลูกฉันก็ต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา คืออย่างนี้พี่น้อง
มีแผนอะไรหรือเปล่า
ข่อยบ่อยากให้นางเป็นน้ำข่อย คือฉันต้องมาดูแลทั้งลูกดูแลทั้งนางอ่ะฉันรำคาญ
มีแผนอะไรหรือเปล่า เธอจะมาดูแลอะไรฉันเธอไม่เคยดูแลฉันจ้า
เอ้ยอีปอบเอ้ยตกมาใหม่กูสิแตกเทียวเดียวนึงมึงก็ดีแท้
สาบานบอ
กูดูแลมึงตลอดค่ะเสื้อผ้ามึง
มาม่า
เสื้อผ้ามึงออกมานี่มึงแค่ใส่เฉยๆกูเตรียมมาให้หมดแล้ว
มาม่าเทียน ไอ้นางต้มให้สรุปเราต้องเป็นคนต้มให้นางนะ
กูเอาลูก
นอกจากไม่ต้มให้เราแล้วเราต้องเป็นคนต้มให้นางกิน
กูเอาลูกลูกนอนหนุนแขนกู
นี่แหละ เธอเป็นแบบนี้ล่ะ
เอามึงกับฝ่าวตายนี่มึงก็มันยังอยู่ยืนแถกูถามมึงเนี่ย
ฉันว่าหน่อยนักหน่อยหนาอยู่ดอกคนสิทน ทนนั่น ทนเธอได้
มึงคือเอ้ย
น้อยนักน้อยหนาฉันพูดเลย
มึงมึงเป็นหมอมึงหน้าตาดีแต่มึงไม่มีแฟนมึงพิจารณาตัวเองนะคะ มึงถึงมา ตกหลุมพรางกูค่ะ เงยไพ่เสียวนะมึงมึงมีแฟนเป็นร้อยคนเขาถิ่มมึงมาพอนิสัยมึงเป็นยังสี่ล่ะ
อืมเธอนิสัยดีครับ
นิสัยดีบ่ดีก็เป็นยังสี่ล่ะ กวนมาสมุดบ่ กวนมาสมุดมาถามเด้อ
เห็นไหมที่ล่ะ
พี่หมด มาสมุดหาป๊าหน่อยเร็ว มาเร็วๆหาป๊ามาดูหาป๊าหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงจะนอนแล้วมาป๊าหน่อยแป๊บนึงเร็วๆป๊าถามนี่หน่อยมาดูนี่เร็วๆเร็วๆเร็ว เร็วครับเร็วๆมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมาตรงนี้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 หน่อยนะยืนตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเออมาดูนี่นี่ดูนี่อ่ะดูดีดูรูปใครบ้างอ่ะ พี่หมดรักใคร รักใครรักใครนะ รักคนไหนรักคนไหนชี้สิ
อืม
โอ้คนนี
แล้วคนนี้ล่ะคน้นี้รักไหม
ไม่
ไม่รักหรอ
<laughs> โอเคไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่อุ้ม อันนี้อะไร อะไรรูปใครนี่ รูปใคร รูปใคร
ใช่พี่หมุดไหมนี่
อืม อืม อันนี้อะไรกล้องอะไรป้าไลฟ์สดอยู่ป้าไลฟ์สดอยู่ ทนบ่ได้แต่กะทนมากโอ้สิบเจ็ดปีหนึ่งพี่น้องอย่าปากก่อนจะเศร้าทนแล้วมืออื่นมือล่ะไปพี่อุ้มไป
ไม่หา
โอ้ยอยากหาใคร
มาเนี่ย
หาป๊าป๊าโน้ตโอเค
รักป๊าป๊าไหน
วัน
ป๊าไหน
<laughs>
ป๊านี้ป๊าป๊าหมอเหรอ
ดูมีรูปเราเล็กหลายเครื่องเห็นไหม
ป๊าป๊าหมอใช่ไหม
อันนี้มีรูปเราด้วยเห็นไหมมีรูปด้วยเลยพี่หมวดดูสิ
วัน เราปวดผ่านวันนี้
ป๊าป๊าหมอใช่ไหม
วันไหน
เดี๋ยวไปอันนี้
นี่ป๊าป๊าหมออยู่นี่
ป๊าป๊าโน้ตคนไหนเอารักใครเอา
ไปกัน
โอเค I love you
วัน
I love you I love you มีรูปเราเยอะเลยเห็นไหมมีรูปเราเยอะเลยเห็นไหม ไอลองโบกมือ bye bye สิ โบกมือก่อนโบกมือ bye bye เห็นไหมมีมือเราขึ้นด้วย โอเคไหม
อะไรอะไร
อันนี้อะไรชิชูไง
กระดาษทิชชู่ครับ
อ่ะพี่อุ้มไปไปดูการ์ตูนพี่อุ้มต่อไป ดูดูตูนนะพี่อุ้มดูไดโนเสาร์คุณนะโอ้ไดโนเสาร์อย่าพี่อุ้มเยอะตัวใหญ่เลย เจ้ากินเด็กเลยเร็วๆ เป็นยังไงล่ะ เห็นมันดูอยู่แล้ว คือมาสมุทรเขายังเป็นเด็กอยู่ถ้าคนไหนที่เขารู้สึกว่าอันนี้เขาก็จะคนนั้นแต่แต่ภูผาแต่ภูผาน่ะ
จ้าเธอ เธอเธอเป็นคุณเป็นคนดีคุณสมบัติเพียบพร้อมพูดภาษาอังกฤษเก่ง
อ๋อ
แล้วก็
ฉันไปจากประเทศเดี๋ยวกูพูดค่ะมึงน่ะฟังอย่างเดียวบอกว่าเป็น
สาบานไหม
กูสาบานให้กูตาย พี่น้องถูกตะหลังข่อยไปอีเอ้ยอีปอบเอ้ยไปหอนหมอ เอ้ย
เธอก็เว้าภาษาอังกฤษเก่งสำเนียงดี
ฉันเป๊ะอยู่แล้ว
หน้าตาดีผิวดี หุ่นดีดีทุกอย่าง
มุดเจ้า
everything
มุดเจ้าเป็นอย่างคือคิดแต่ว่าหมอสู้บอลนให้ได้เพียงมุดเจ้าคือต้องพิมพ์แบบนี้น้ำข่อยงง นั่งเมื่อเป็นคนดีขนาดนั้น นั่งคำเอลดาคนหนึ่งคือนัมเบอร์วัน กูอีตอแหลกูศูนย์
มึงสาบานไหม
มึงตอแหลค่ะ
มึงสาบานไหม
มึงคำเอลดาค่ะ
มึงสาบานไหม
กูสาบาน
ให้
ให้กูตายนี่แหละมึงด่านี่ตลาดลางน้ำกูศูนย์ จุ
ไม่ค่ะ
สมุดเหมือนคุณหมอค่ะนำเสือแล้วเนาะ แล้วก็นิสัยคือกันนะ มึงสารภาพสิสิงคโปร์มึงไปนั่ง ลูกไป ทำโทษอะไร
ทำโทษมหาสมุทรสามสิบนาทีให้นาง ให้นางแบบ นางชอบแบบไปแย่งแย่งของกับภูผานะครับ
เออชอบทำร้ายพี่ภ
ชอบูทำร้ายพี่ก็เลยแยกนางมานั่งต่างหากแล้วบอกว่าจะขอโทษพี่ไหมนางบอกว่าไม่ขอโทษ ก็คือนางเลือกให้ทำโทษแทนที่จะเลือกขอโทษนะ
ไม่ยอมด้วยไม่ยอม
ไม่ยอม สู้ตาเราด้วยนะมหาสมุทรเนี่ย
ไปจดทะเบียนไม่ได้ครับเพราะขี้เกียจไปจดทะเบียนหย่าสงสารเจ้าหน้าที่บอกซื่อซะ
แมน อืม
ถ้าจดทะเบียนสมรสก็คือแค่ในการดูแลมีสิทธิ์เลี้ยงลูกแล้วก็ เอาเวลาหมอเข้าโรงพยาบาลหรือผมเข้าโรงพยาบาลก็มีหน้าที่เซ็นให้ให้เขาผ่าตัดให้แค่นั้น
อืม
ที่เหลือก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อืม
เพราะเราไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกเราแค่ทนอยู่ด้วยกันเฉยๆเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ ใช่
เพก็อย่างหมักมึงอยู่หันด้วยเด็กหน่อยตัว เฮ้ยดีใจอุ้ยผม ตบหนอกูศูนย์
ก็ลองเบิ่งบหลังจะข้าว
ทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะอีดอกทอง
ลองเบิ่งบอจะข้าว
เมื่อจากมึงไปหาเด็กมึงเลยเอาตรงๆไปเลยหรือไป กูย่อมือสุดศอกเลยค่ะมึงไปยุ่งเขาได้ เพราะปีหนึ่งเพราะปีหนึ่งมึงไปเลยค่ะมึงคิดถึงลูกมึงค่อยกลับมาบ้านค่ะ
ก็ลองเบิ่งทีละ จะข้าวหนึ่งเนาะ
มึงไปอยู่กับเด็กมึงสักปีหนึ่งให้เด็กมึงอยู่กับมึงตลอดเวลาสักปีหนึ่งกูอยากรู้เหมือนกัน
พี่ได้นั่งไห้นั่งห้อง
โอ้กูบ่นั่งหันไม่ได้กูสิจ้างหมอลำอีสานนครศรีมางานหมุนตัวจักสามหมื่นสามคืน
อืม ได้นั่ง สิได้นั่งไห้นั่งห้องคือเก่าล่ะเนาะคนมันมีเรื่องเล่าเนาะ
เอ้ย กูไม่ได้นะห้องแต่กูสิใจอีสานนครศรีมางานจ้ะ
โอ้ย
ซูมือนี่คนกับต่อคิวกูหลายคือกัน
กินไม่ได้นอนไม่ได้
มึงค่ะ
เธอโทรไปร้องไห้กับพี่เฮงว่าเธอกินไม่ได้ร้อง
ไม่มีค่ะ มึงโทรหาอีโทนี่เป็นร้อยสายค่ะตอนกูทิ้งมึงค่ะ
กินไม่
มึงอีโทนี่
เจ็บก็ต้องรักษาผับอ่ะนางแบบโทรมาหาพี่เฮงนะ
ไม่มีค่ะมีแต่มึงอะโทรหาโทนี่ค่ะเป็นร้อยสายค่ะอย่ามาอุ้ย
กินไม่ได้ร้องไม่ได้นอนไม่ได้ร้องไห้อย่างนั้นอย่างนี้
กูอยากหัวตัว
สี่หักกูค่ะ
อืมหักมึงอะไรอีเป็ดอยากไปโหนกระแสอยากไปโหนกระแสพี่น้องทัก หาพี่นุ่มกันใช่ไหมแน่ข่อยอยากไปโหนกระแสข่อยศูนย์ ศูนย์พี่น้อง อยากเห็นบอลโดนหอมพี่หมอทักอุ้ยเศร้าเศร้าเศร้า กุยเป็นแห้งนี่พี่อยากหอมนั่งอยู่หัน
เพื่อกับตัวหอมครับเนาะบ่หอมคือเด็กน้อยล่ะ
เด็กน้อยไผ่ เด็กน้อยมึงเตะ มึงอย่ามาหาอันคิดฮอดเด็กเจ้าของเรายิ้มทอน
โปรดทราบ
แฟนมึงพุ่นน่ะอีตอกอีหยังพุ่นน่ะ
สายการบินไทยแอร์เอเชีย
โอ้ย นี่แน่
เอาหน่าคือมึงนี่อีตอกอีหมูกระทะอัน
สี่หนึ่ง
อีหยังก็ซื้อมัน
ไม่ของ
สองสองพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
ซื้อมันนั่นยังก็สิบ่อยมัน
ริมคลองหมูกระทะ
ภูเก็ตขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
เออริมข้าวหมูกระทะพี่น้องเอ้ย คนหลายอย่างเขากินฟรี
สามโปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก
มันน่าจะของร้านก็ไม่ได้ บ่ไม่ได้แซ่บให้น้ำจิ้มก็เป็นเห็ดจงลงอยู่ไปสิไป
สาม
อยากสิแตกอยู่หั่น
Attention please.
ริมความหมูกระทะบอกสิคนแห่ไปเด้
Thai Air Asia Flight F D four one two two
อีตอกนะแฟนหมอกระวินพี่น้องก็เอาหนาไม่เบิ่ง
หนีแน่
Phuket is now
เขามีผัวแล้ว
เอาสิเป็นหยัง
boarding at gate B three.
โปรโมทแบบไม่โปรโมท ไหม
Please board at gate
โปรโมทแบบสับคือจังงันรีวิวกันแค่หมูไม่ให้หนุ่มเลย
B three.
เพราะว่าหยาบนี่เขาไม่ไปซื้อ รู้เรื่องอย่างนี้ สิโทรหาพี่หนุ่มกันใช่ให้กัน
ก็หาอย่างเนี้ย
อีหลีพี่น้อง ข่อยกับเล่านี่ ที่จริงอ่ะเราแยกบ้านกันอยู่ได้นะเพราะบ้านมีสองหลังแต่นั่งอ่ะบ่ยอมให้ข่อยแยกนั่งมาข่อยเคยไปนอนมึงแล้วเธอมีอะไรกับฉันหรือเปล่าทำไมเธอไม่นอนกับฉัน กูจะไปนอนที่ไหนมึงมองมึงมองบนเองนะกูจัด
มองบนจ้ะ
กูซื้อโซฟาไปใส่ข้างล่างแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะเริ่มวันนี้เลยจ้ะ
กูซื้อโซฟาไปใส่ข้างล่างกูรีวิวให้ดูจ้ะมึงไม่รู้มึงว่ากูพูดเล่นใช่ไหม
เริ่มวันนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยวมึงเจอ อะไรนี่คอยเปิดให้ทุกคนเบิ่งเลยเลยเดี๋ยวทุกคนจะอึ้งว่าบอลนพูดจริงทำจริง
อืม
ฉันซื้อโซฟาไปฉันจะย้ายแล้วเพราะว่าฉันไม่อยากให้เด็กเธอมีปัญหาค่ะ
โอเคเริ่มวันนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวมึงเจอดูให้ดูการทยาส่งรูปมาดูยัง นี่พี่น้อง โซฟาเห็นไหมดูโซฟา นี่โซฟาเห็นไหม มีโซฟามีพรมพรมอย่างใหญ่มีเก้าอี้มีหมดเลยนะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเขามาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมต้องไปแยกบ้านกับนางเพราะว่ายังรู้บ่ บอกแห้งบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า
เอาเริ่มวันนี้เลยจ้ะ
ใช่
เริ่มวันนี้เลย
เพราะว่าอยากให้นางไปครองรักกับเด็กนางพี่น้องเพราะนางเราดูแล้วว่า เธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธอไม่ดีอย่างนั้นมึงไปเลยไม่ไปโหลดกับเด็กมึงอยู่ร่วมกันเลย
ฉันยะ ฉัน ฉันออกไปอยู่คอนโดก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ ฉันอยู่ไปอยู่เดอะเบสก็ได้
มึงอย่าไปเซ็นกับไปยูโรกูรำคาญตีมีอาเต
โปรดทราบประกาศครั้ง
อา
พี่อาร์ต
สุดท้าย
ตีตี
ได้อีก
ของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
โอ้ยาได้ขนาด ยาสักคิวมึงกันเดอะไรลูก
หนึ่ง
โอเคไปแล้วมันจะไป
ศูนย์แปดพร้อม
ส่งสี่
โอเค
แล้วที่จะ
โมงครึ่งแล้ว
โอเค
ออกเดินทางไป
ทุกคนเดี๋ยวจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะเดี๋ยวไปก่อนนะ
เชียงใหม่ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
พี่น้องใครจะลงกับลงจุดปุดดีหลีว่าเสีย
โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก
พี่พี่หมุดมา bye bye ก่อนเร็ว
พี่หนุ่มมาบ๊ายบายหน่อยมาบ๊ายบาย
มา bye bye ตรงนี้มาตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูพี่หมุดอยู่ใน มา ดูซิมันเป็นยังไงนะ
Attention please. This is the final call of Thai Air Asia
มาดูมาดู
มาเร็วมาป๊าหน่อยมา
Flight F D four one
มาดูเอามาเอาดิ่งดิ่งด้วย
มาบ๊ายบายว้าย
zero eight
นี่เป็นตุ๊กตาพี่หมุดนะครับ
to Chiang Mai
ตุ๊กตาพี่น้องลูกคอยอุ้มตุ๊กตาขึ้นเครื่อง
is now boarding at gate
นางต้องนอนกับตัวนี้ตลอด
B five.
อ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายในกล้องบ๊ายบายในกล้องก่อนลูกบ๊ายบายในพี่หมุดบ๊ายบายในกล้องก่อน
bye bye ก่อนครับ bye bye
Five
บ๊ายบายครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
immediately.
bye
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ก่อน
bye bye ยกมือ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye
บายบ๊ายบายก่อนไม่บายป๊าไม่ให้ดูนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายโอเคทุกคนไปแล้วนะเพราะเรียกขึ้นเครื่องเราเถอะปะ